สวัสดีครับวันนี้พบกับผมและliveing gamer นะวันนี้จะมาสอนวิธีการซ่อนรถรางครับนี่จะอยู่ข้างในนี้นะครับ โอเคเรามา ดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ แรกนะเราก็เอา slab มาครับ slab ผมเอาเป็น slab แบบนี้แล้วกัน นี่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ต่อขึ้นมา ตอนแรกมันจะต่อไม่ได้นะแล้วมันก็จะต่อได้แบบนี้นะ แล้วเราก็ทำการต่อแล้วมันก็จะตกไปตรงนี้แล้วก็ทุบครับ แล้วก็ทุบตรงนี้ ให้มันไหลไปตรงนี้แล้วเราก็ทำการ เอ้ยมันยังไหลไปไม่สุดครับ สุดละนี่แล้วมันก็จะได้แบบนี้นะ เอ้ยลืมไปอันนี้มันต้องเป็นรถรางแบบหีบ โทษครับโทษครับผิด ใส่ไป มันจะใส่ไม่ได้นะนอกจากเราจะต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะ วาง แล้วมันก็จะไหลไปทางนี้นะครับแล้วก็ถือบล็อกยางครับดันไปตรงนี้ให้สุดนะถ้ามันยังวางไม่ได้ก็ดันไปนะ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะแล้วเราก็ทำการวางไม้คาบลงไปครับ เดี๋ยว มันต้องวางกันตรงนี้ด้วยครับเมื่อกี้ผมทำได้อยู่ แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับตอนที่เรายังไม่มีไอ้ ถ้ามันไม่มีปุ่มคำว่าอะไรนะเวลา เอาแต่ว่าผมจะซ่อนรถรางแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะใส่ไปต่อไม่ได้แล้วนะเพราะว่าข้างในนั้นมันเต็มแล้วนั่นเองแล้วก็ ทับลงไป ตอนแรกก็ยังนั่งได้อยู่นะแต่ว่าจะเป็นรถรางแบบทรายนะ แต่ว่าเราต้องการที่จะซ่อนรถรางไงแล้วเราก็วางลงไปครับ ใช้ gravel ก็ได้นะหรือว่าใช้ red sand ก็ได้ red ทรายนะเอ้ยหรือว่า sand วะเราช่างเถอะ นี่แล้วเราก็จะสามารถทำการที่แล้วเราก็ซ่อนรถรางได้ นะโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเลย